สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกลับภาพกล้องในกรณีที่กล้องติดบนฝ้าเพดานนะครับ และทำให้ภาพนั้นกลับหัวนะครับภาพจะเป็นปกติได้ต้องกดฟังก์ชันกลับหัวนะครับ Flip แล้วก็ทำให้ภาพเป็นปกติ นะ วิธีการทำทำยังไงนะครับขั้นแรกเข้าไปที่กล้องที่ออนไลน์ก่อนจิ้มเข้าไปเลย นะกล้อง Smart Robot นะครับ เสร็จแล้วครับด้านขวาบนด้านขวาบน ตอนนี้กล้องตั้งปกติอยู่นะครับ ด้านขวาบนจะมีคำว่า ดินสอนะ กดดินสอเลย และหัวข้อการตั้งค่าอุปกรณ์ครับจิ้มเข้าไป จะมีคำว่ากลับภาพอยู่ กดเลยครับผมกลับภาพเสร็จแล้วออกไปดูภาพกัน นะครับ นะภาพจะกลับหัวให้และกลับซ้ายขวาด้วยนะครับอ่าเป็นยังไงก็นี่ครับในกรณีที่เราตั้งกลับหัวนี้ นี่ตั้งกลับหัวแบบนี้ นะครับ อ่ะ เท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้วางกล้องธรรมดา เรียบร้อยครับผมการ กลับภาพกล้องนะครับ